สวัสดีครับ วันนี้จะมา reaction นะฮะ ในส่วนของ trailer ที่ตอนนี้เป็นกระแสมากเลยนะฮะ คือเป็น trailer ปะทะกันระหว่าง monster ผู้ยิ่งใหญ่ สอง ท่านนะฮะ ก็จะมี Godzilla แล้วก็คองกันนะครับ โดยที่อันเรื่องนี้นะครับ Godzilla versus Kong เนี่ยครับ เป็นเรื่องลำดับที่ สี่ นะครับ ในจักรวาล monster นะฮะ ซึ่งจักรวาล monster เนี่ยสตาร์ทด้วยนะครับ Godzilla ในปี สองพันสิบสี่ นะฮะ จากนั้นก็ตามมาด้วยคองนะครับ Skull Island นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มี Godzilla King of Monster ครับในปี สองพันสิบเก้า และมาปีนี้ครับจะเป็น Godzilla นะครับ versus กับคองก็คือจะมาสู้กัน แต่ว่าคิดว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยครับใช้คำว่าตัวละครได้ไหมทั้งสอง monster นี้แล้วกันนะฮะ เป็นตัวเดียวทั้งคู่จะมาสู้กันด้วยเหตุผลอันใด อันนี้ก็ต้องมาดูกัน เดี๋ยวมาดู trailer ผมก็ดูครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมาสู้กัน
This is our only chance. We have to take it. We need Kong. The world needs him to stop what's coming. And this child, she's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same.
เฮ้ย ไม่ทำงานน่ะ เฮ้ย ทำไมก็อดซิลล่าไม่เป็นมิตรอ่ะ ใครก็ปลดล็อกโซ่ให้คองหน่อยไหมล่ะสู้ยังไงล่ะเฮ้ย
It's Godzilla.
โอ้โห ยังยังยังปลดโซ่ให้เขาอีก เออปลดแล้วปลดแล้วอี กูชัก น้ำมันน้ำมัน โอ้โห
These are dangerous times.
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
อ๋อในหนังก็ไม่รู้ ว่าทำไมเนาะ
There's something provoking him that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real. There was a war.
โอ้โห
And they're the last ones standing.
ก็เป็นคู่ปรับกันมานานแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
Who bows to who?
เอ้า
Kong bows to no one.
เออโอ้โห เจ๋งว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาสนุกมากเลยดู trailer สนุกเลยอ่ะคือคองคือแบบ ดูเผินๆมันกันน่าจะสู้ไม่ได้ใช่ไหมแบบไม่มีพลังไฟพ่นออกจากปากแบบร่างกายไม่มีแบบว่าเกล็ดแข็งแกร่งอะไรเหมือนก็อดซิลล่าแต่แบบเฮ้ยมันมากเมื่อกี้ตอนที่เจอยกด้านฟาดแล้วกับสู้กับลำแสงจากก็อดซิลล่าคือโอ้โห ดี ดีมากดีแบบ อันนี้ต้องไปดูอันนี้ต้องไปดูบอกเลยดีนะครับดูจาก trailer คิดว่าผมก็จำภาคเก่าๆมาก็ได้ใน Universe ก่อนนั้นนะแต่คิดว่าน่าจะไปดูได้โดยที่ไม่ต้องย้อนภาคเก่าก็ได้นะแค่ อันนี้น่าดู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 มากแต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้นะครับว่าคือ trailer ไม่บอกเลยคิดว่าคงเป็นปมสำคัญแหละว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาหันมาทำร้ายมนุษย์ซึ่งปกติก็ friendly ใช่ก็ friendly ได้บอกว่าหมายถึงว่าก็เป็นมิตรมนุษย์แล้วกันนะแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งกระตุ้นหรือบางอย่างทำให้เกิดความเข้าใจผิดครั้งนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีความเข้าใจผิดครั้งนี้แล้วก็จะไม่เห็น action อลังการ ระหว่าง monster แบบตัว top อะไรเงี้ยแล้วมันก็แต่เราก็รู้เพิ่มอย่างนึงก็คือสองตัวนี้ก็เป็นคู่ปรับกันมานานแล้วครับตั้งแต่ในบรรพกาลเลยนะฮะก็รอดูกันเขาบอกว่าจะฉายนะครับวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะฮะอีกประมาณ สองเดือนได้โหนานนะ เซ็งว่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับสองบิ๊กบึ้มสู้กันวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้ครับ